เซนครับ Official
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องราฟาเอลแล้วก็พี่แซมไซโคน
ราฟาเอลแล้วก็พี่แซมไซโคนว่าอะไรมาทั้งหมด
อะไรเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
วันนี้นะคะเราก็จะมา
ทำคอนเทนต์ใหม่ที่มีชื่อว่า
<coughs> โอ้รู้สึกไอทำคอนเทนต์ใหม่ที่มีชื่อว่าเอาชีวิตรอด
พูดทำไม
ตาม
ตามคำสั่งคนดู
คำสั่งคนดู
อี พี ที่
ที่หนึ่งครับผม
หนึ่ง เย้
yeah
วัน
ก็
วันที่ปาทำปาได้โพสต์ไปในชุมชนใช่ไหมปาชุมชนในยูทูบ
ใช่แล้วค่ะ ใครที่ติดตามอยู่นะคะ ก็จะเห็นนะคะว่า <coughs> พี่เนี่ยโพสต์ไว้ในชุมชนแล้วนะคะ ว่าอยากให้พี่เนี่ยเอาชีวิตรอด
ว่า ทำอะไรในคืนแรกใช่ไหม
เออทำอะไรในคืนแรกนั่นเองนะคะ ทุกคนอืม
ใช่แล้วเราทำการสุ่มสุ่มสุ่มในการสุ่มในการคัดเลือกทุกคนเอาง่ายเราจะทำการเลือกเลือกมาเป็นแบบว่าเขาเรียกไงนะเลือกแบบว่าคำสั่งแล้วกันว่าแบบว่าให้คุณดูให้คุณดูเนี่ยสั่งอะไรมานี่นะครับทุกคน
ใช่แล้วค่ะ ก็ประมาณนั้นแหละนะ คือเราจะเลือกสักห้าคำสั่งแล้วกันนะคะ ถ้าคลิปมันสั้นไปเนี่ยก็จะแถมไปนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
เพื่อที่จะให้คนดูเนี่ยจะได้ร่วมสนุกกันมากขึ้นนั่นเองนะ
ใช่แล้ว ก็ ปาเร็วบอกกันเร็วถ้าอยากให้คนถ้าคนดูที่ดูคลิปนี้อยู่อยากร่วมสนุกก็สามารถไปไปเมนได้เลยนะครับพี่ปาน่าจะโพสต์ใหม่แล้วในชุมชนวันนี้ใช่ไหมวันนี้ได้โพสต์แล้วแหละ
ใช่ค่ะใช่นะคะหลังจากวันนี้นะก็จะโพสต์
หลังจากคลิปปล่อยก็จะโพสต์เรียบร้อยแล้วไปไปสามารถไปเมนไปเมนกันได้เนาะ
ใช่ไปเม้นแบบว่าอยากให้พี่ทำอะไรนะคะ แบบว่าการเอาชีวิตรอดอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะขึ้นโพสต์ให้ขึ้นโพสต์ให้เพิ่งขึ้นโพสต์ขึ้นโพสต์แปะหนึ่งทีนี่ขึ้นขึ้นโพสต์
ประมาณนี้เลยนะคะอืม โอเค
ไปไปดูดีกว่ากดไลค์ด้วย
ถ้างั้นก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะคะ
ไปกัน
ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กับช่อง RAF4EL แล้วก็พี่แซมใส่คนด้วยนะคะ ถ้างั้นเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าดีกว่าค่ะว่าไปไปดูกันว่าคนดูคนแรกเนี่ยจะให้เราไปทำอะไรนะคะ
ไปดูดีกว่า ไปกัน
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 มาค่ะ คอมเมนต์แรกนะคะก็
มาคนแรกเลยจาก ธีรวุฒิม่วงแป๊บเขาบอกว่าเอาชีวิตรอดโดยใช้ไม้สามสิบชิ้นผมนะผมลืมบอกผมจะเป็นกรรมการแล้วกันทุกคนผมผมจะไม่เอาชีวิตรอดแต่ผมจะไม่ปาเนี่ยเอาชีวิตรอดแทนแล้วกันทุกคนครับนี่ปา
อ่ะ โอเค
ปาต้องเอาชีวิตรอดยังก็ได้ใช้ไม้สามสิบนี้ให้คุ้มภายในหนึ่งวันไม่หนึ่งวันหรอกภายในอ่า <coughs> ภายใน ก่อนค่ำอ่ะก่อนค่ำปาต้องใช้ไม้สามสิบสามสิบชิ้นนี้เป็นประโยชน์เร็วๆเข้าใจไหม
ได้เลย เนี่ยน้องกำลังคราฟอยู่ โอเคสามสิบชิ้นนะคะก็
ครับทำอะไรใช่สามสิบชิ้น
จะทำเป็นกล่องคราฟนั่นเองนะ นี่พอได้กล่องคราฟแล้วใช่ไหม
อ่ะแล้วก็อะไรต่อ
เราก็จะทำการ
อ่ะฮะ
อ่า เออเอาเป็นที่ขุด เป็นที่ขุดหินละกัน นี่ไว้ทำอาวุธเพิ่มนะ
อ่ะสามสิบชิ้นไปทำอะไรได้บ้างครับทุกคนใช่
โอเคปึ๊บ <laughs> พี่อาจจะคราฟช้านิดนึงนะ
แล้วสร้างบ้านอ่ะแล้วบ้านอ่ะบ้านสร้างยังไงฮะมีบ้าน
ฮะ
เอ็น พี ซี ไหมเนี่ยบ้าน เอ็น พี ซี เนี่ยบ้านอยู่บ้าน เอ็น พี ซี ไปเลยครับทุกคนโคตรดีเลยเกิดมาอยู่บ้าน
ใช่
เอ็น พี ซี เลย
โอเคพอได้แบบนี้แล้วใช่ไหม
ใช่ไหม
เราก็ทำการไปขุดหินกันค่ะ
ใช่
ในถ้ำนี่เพื่อที่จะไปทำอาวุธ
นี่เอาชีวิตรอดโดยใช้ใช้เอาชีวิตรอดโดยใช้ไม้แค่สามสิบชิ้นใช่ไหมโคตรโคตรโคตรเคทำชีวิตเสร็จปุ๊บแล้วก็
ใช่แล้ว สามสิบชิ้น
<coughs> แล้วแล้วแล้วปลาจะทำไงต่อแปลว่าแปลว่าปลากล่องครับปลาต้องใช้คุ้มมากเลยทุกคนครับแล้วก็พวกสติ๊กต้องใช้ประหยัดประหยัดมากๆเลย
หืม ใช่ ใช่ค่ะ
ปลาไม่สามารถตัดไม้เพิ่มได้นะโอเคไหมถ้าตัดไม้เพิ่มภายในหนึ่งคืนจนกว่าจะตกค่ำต้องใช้ไม้เพิ่ม
อืม โอ้โหคิดว่าจะได้ไหมเนี่ย <laughs> เออ
<laughs>
โอเค คิดว่าอันนี้มันซอฟต์ๆอยู่นะคะ ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะ ไม้สามสิบชิ้นนะคะ
ไม่ได้ยากเกินไป
โอเค ใครที่อยากร่วมสนุกนะคะ <laughs> ก็ไปคอมเมนต์ได้นะคะว่าเออบางทีคอมเมนต์
เป็นเมนละกัน มาเร็วปลาไปหาบ้านเลยไปหาบ้านอยู่ก่อน
คอมเมนต์เออ อาจจะไปโผล่ในคลิปอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อืม ประมาณนั้นแหละนะ โอเคถ้างั้น
ไปไปเร็วไปไปไปหาบ้านอยู่กันเร็ว
โอเค อ่าขุดหินได้มาพอประมาณละแล้วเราก็ทำการคราฟเป็นอาวุธก่อนนะคะโอเคเป็นที่ขุดแบบนี้โอเค
อ่าเอาชีวิตรอดของปานะสำหรับอ่า part แรกไอเมนแรกหมายถึงเมนแรกนะพี่ตั้งเป้าให้น้องมีเนื้ออย่างน้อยเนื้อเผาห้าชิ้น
อะ
อย่างน้อยเนื้อเผาห้าชิ้นกับบ้านหนึ่งหลังแค่นั้นคือภารกิจสำเร็จภารกิจแรกแค่นั้นแหละ
เนอะ อ๋อโอเคถ้างั้นเราไปหา
นะ หาเนื้อหาเนื้อเลย
เนื้อนะแต่ตอนเนี้ยแต่ตอนเนี้ยยังไม่นั่นเลยอะพี่แซมน้องหิวแทนเลยถ้างั้นเราเอาฟางนี้เป็นทำเป็นอาหารแล้วกันนะคะทุกคน
หาเนื้อแล้วก็มีบ้านนะ มี อะไร ใช่ เฮ้ยดูสิครับมีบ้านเป็นสีโคตรดีเลยอ่ะพี่บอกเลยนะปลาอย่างน้อยปลาต้องมีบ้านหนึ่งหลังนะบ้านใครก็ได้บ้านเป็นสีก็ได้บ้านแล้วก็เนื้อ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 อะไรก็ได้ห้าชิ้นโอเคไหม
โอเค ได้โอเค
นี่คือสิ่งนี่คือสิ่งที่ปลาต้องทำนะครับ
ได้ได้อันนี้คือมันง่ายมากนะคะดีนะคะพอดีเลยเรามีฟางพอดีเลยนะคะทุกคนโอเค
อยู่บ้านเป็นสีดีกว่าไง
<laughs> บ้าน เอ็น พี ซี ดีกว่านะครับโอเครู้สึกว่าบ้านหลังนี้จะเหมาะเจาะพอดีเลยนะคะมันมี furnace ด้วยนะแล้วก็มี เอ็น พี ซี คือเพื่อนบ้านที่มาอยู่ร่วมกับเราด้วยนะโอเค
ฮ่าฮ่าลุงบอกแม่บ้านบ้านอยู่บ้านพี่ทำไมน้อง
<laughs> โอเคเราใช้พื้นที่ให้ประหยัดนะคะ
นี่ปลาพี่เอาเตรียมมาให้เมื่อกี้พี่ปลาเตรียมมาจากหมู่บ้านเอ็มซี
ขอบคุณมากพี่แซมได้แล้วนะคะก็ประมาณนี้
อย่าลืมนะมีต้มปลา อย่าลืมนะปลาต้องมีเนื้อทั้งหมดห้าชิ้นนะอย่าลืมนะ
โอเคครับโอเคพอทำได้แบบนี้แล้วเราก็ทำเป็นขนมปังเลยค่ะเป็นไงแล้วดูดิขนมปังเท่าไหร่
เฮ้ยแต่บ้านป่าเดี๋ยวแถวบ้านป่ามีวัวเต็มเลยอ่ะป่า
ฮะ
เดี๋ยวไปฆ่าเร็วไปแล้วเร็วคลิปจะได้ไม่ยาวเร็วเขาแถวบ้านป่ามีวัวเนี่ย
โอเคโอเคไหน อุ้ยมีแกะด้วย
หลังหมู่บ้านเนี่ยหลังหมู่บ้านเนี่ยหลังบ้านปลาเนี่ยหลังบ้านซ้ายมือข้างหลังข้างหลังหันหลังไป
โอ้ย
นั่นน่ะวัวเต็มเลยน่ะ
ไปไป
แต่นี้มีวัวอยู่แล้วทุกคนนะเป็นแบบมันอุดมสมบูรณ์อ่ะปลาเลยนะห้าชิ้นนะห้าชิ้นนะ
จึ๊บ โอ้ย จึ๊บ ห้าชิ้นใช่ไหม
ถึงปลาสำเร็จเพราะว่าง่ายๆเลยครับทุกคนไม้สามสิบชิ้นเราก็สามารถเอาชีวิตรอดในคืนแรกได้นะทุกคนแต่ว่าคืนต่อไปไม่แน่ใจว่าจะทำได้เปล่า
โอเคห้าชิ้นแล้วนะคะทุกคนรู้สึกว่าจะหาเพิ่มหาเผื่อเพิ่มนะคะเพื่อที่จะให้ตัวเองได้กินด้วยนะคะโอเคได้ทั้งหนังได้อะไรโอเคได้ครับรู้สึกว่าเราจะตัดไม้เพิ่มไม่ได้นะเรามีไม้ใช้จำกัดนะคะเราก็ต้องเอ่ออาศัยไม้ในตัวเรานะโอเครู้สึกว่าโอเคถ้างั้นเราพร้อมแล้วนะคะก็ไปเผาดีกว่านะโอเค
ใช่ อย่าลืมนะปลาต้องมีเนื้อทอดห้าชิ้นนะ ได้คนไปเผาเร็ว เร็วเร็ว กี่ชิ้นแล้วกี่ชิ้นแล้ว ไปเผาดีกว่า ไปกันเฮ้ยปลาลืมไปกันอย่าลืมนะปลาไม่มีเชื้อไฟนะเชื้อเพลิงน่ะ
เออเราต้องไปขุดในถ้ำใช่ไหมเนี่ยหรือว่าใช้ไม้ดีเรายอมเสี่ยงไหม
ใช้ไม้เลยใช้ไม้เลยใช้ไม้เลย
โอเคถ้างั้นใช้แบบประหยัดนะคะทุกคน
อย่าลืมนะ อย่าลืมนะใช้ได้นะสามสิบไม้เองนะ
เอ้า
สู้ๆเด้อ
furnace นี้ไม่ได้โอเครู้สึกว่าเราต้องใช้เราต้อง craft เองนะคะรู้สึกว่าหินก็พอเลยนะโอเคก็ทำการใช้ furnace ในนี้แล้วกันโอเคเราได้แล้วนะคะมีเนื้อทั้งหมดสิบสองชิ้นน่าจะพอนะโอเครอรอนะคะรอรออย่างเดียวถ้างั้นเราไปดูรอบๆหมู่บ้านดีกว่านะคะว่ามันมีอะไรไหมอะไรอย่างนี้โอ้ทำเป็นกล่องด้วยนะทุกคนใช้ไม้ไม่คุ้มเลยนะคะเราต้อง craft เป็นกล่องด้วยเพื่อที่จะเออเอาไม้ให้มันคุ้มกว่านี้นะคะใช้นิดเดียวเองนะดูดิไม้เหลือเฟือเลยนะทุกคนใช่ไหมพี่แซม
แย่ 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 ระยะได้เนื้อห้าชิ้นนะเนื้อห้าชิ้นคือประสบความสำเร็จในในแบบเม็ดแรกนะทุกคน
โอเคอันนี้ก็คือเป็นบ้านที่เอ่ออ้ายทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ยโอเคเราทำเป็นกล่องครับเอ้ยกล่องครับอะไรโอ้ไม่ได้มันวางมันบนนี้ไม่ได้อะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาที่ที่ใส่ใหม่นะทุกคนเราน่าจะใส่กล่องไว้ตรงนี้แล้วกันในนี้แล้วกันเพื่อที่จะได้สะดวกนะคะก็ประมาณนี้ไว้เก็บของปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค
ในสองแล้ว อ่าฮะ
รอนะคะ สี่ชิ้นแล้ว ห้าชิ้นแล้ว ครบแล้ว
เย้ไปเก็บผ่านแล้วทุกคนครับไป
เย่
ไปดูคอมเมนต์ต่อไปดีกว่าไปไปกัน
โอเคไปกัน มาค่ะ
ปาสร้างพร้อมยังเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าอยากให้พี่ปาเนี่ยสร้างบ้านเป็นหน้าพี่ป่านะครับ
พร้อมแล้ว อืมโอเคหน้าพี่ใช่ไหม
ใช่ไหม มาแต่ว่าผมว่าแต่เขาบอกเราคือเราเราอยู่ในหมวดหมู่ของเอาชีวิตรอดใช่ไหมผมจะให้ของสร้างเนี่ยเฉพาะสิ่งที่สามารถหาได้ตามธรรมชาติหาง่ายๆไม่ใช่ขนแกะแล้วก็ไม่ใช่บล็อกเคด้วยครับทุกคนไม่ใช่สร้างยากๆหน่อยนะทุกคนโอเคเอาของกล่องได้เลยครับนี่อันนี้คือของที่สามารถใช้สร้างบ้านหน้าป่าได้เลยนะทุกคนประมาณนี้เลย
อ่ะฮะ อือฮะ โอเค ได้ โอ้โห
เร็ว
เราจะสร้างเป็นหน้าน้องได้ยังไงเนี่ย
ต้องสร้างเป็นเขาบอกให้สร้างเป็นบ้านหน้าป่าครับทุกคนเป็นป่าเป็นหน้าป่าแหละแล้วก็ทำเป็นบ้านข้างหลังอะไรอย่างงี้ว่าไปนะทุกคนสร้างเลยป่าเร็วๆนะฮะพี่ส่งตัวอย่างมาให้แล้วสำหรับหน้าป่าว่าก็ทำหน้าตัวเองให้ได้แล้วกันนะฮะ
ได้ค่ะ โอเค ได้ เอาแค่หน้าก็พอนะคะโอเค
โชคดีใช่ครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดนะ
ก็คือสีทรายเนี่ยปลาทำเป็นหน้าของปลาใช่ไหมมันคือสีผิวใช่ไหมหน้าสีทรายเนี่ยทราย
ใช่นี่คือสีผิวนะ
อ๋อ
ทุกคน
อ่ะฮะ
ชึบ
แล้วก็สีแดงเนี่ยพี่คิดว่าปลาน่าทำเป็นลูกตานะ Nether netherrack อะที่พี่ส่งไปนะครับแล้วก็สีขาวก็จะเป็นเป็นบล็อก
ใช่แล้ว
snow ทำเป็นอาจจะเป็นแบบตาขาวนะมีตาขาวตาแดงอะไรเงี้ยนะ
ใช
แล้วก็สี่ดำเป็นบล็อก coal ก็อาจจะทำเป็นคิ้วนะฮะเป็นไงผมเตรียมเฟอร์นิเจอร์สำหรับการหาแบบทางธรรมชาติแล้วมาดูว่าพี่ปาเนี่ยเขาจะสามารถทำเป็นหน้าพี่ปาได้หรือเปล่านะครับทุกคน
ทำได้อยู่แล้วค่ะทุกคน
แต่ทรงผมปลาเนี่ยทรงผมปลามันต้องมีบล็อกหนึ่งนะทรงผมปลาต้องเป็นสีออกชมพูชมพูใช่ไหมบล็อกอะไรดีชมพูชมพูหาก่อนเดี๋ยวพี่หาให้บล็อกหนึ่งแล้วกันนะแฮ่บล็อกหนึ่ง
ใช่ค่ะ เฮ้ย ถ้าแบบอันนี้เกินไปน่าทำไมมันก็ยากเลยนะ
อ่ะอนุโลมให้อนุโลมให้อ่ะเอาอนุโลมให้อ่ะเป็นบล็อกนี้แล้วกันนะอนุโลมให้บล็อกนี้แล้วกันชมพู
โอ้ มันจะเหมาะไหมเนี่ย โอเคไม่เป็นไรนะ
ไม่รู้ทำง่ายได้เป็นหน้าตัวเอง skin ตัวเองเลยเร็วๆฮ่าฮ่า
โอเค ตรงนี้ก็เป็นไม้นะคะ ก็จะทำเป็นแบบว่าเป็นหางตานะคะ
อ่าอะไร
ทุกคน
อ่าหางตรงหางตา
อึ๊บประมาณนี้
มาดูครับพี่ปามาดูครับพี่ปาสามารถทำได้ป่ะแล้วบล็อกโคไม่ใช่เป็นคิ้วเหรอคิ้วอ่ะ
ฮะ
ยูโซคิ้วเวลาอยู่ยิ้มอ่ะหรือว่าพี่ปาทำหน้าพี่ปาได้ป่ะทุกคนครับอาชีพรอดในการทำหน้าปลา
อ้าวบล็อกโคไม่ใช่เออนี่บล็อกโคนี่หว่าลืมไปเลย
ใช่ปลาเป็นบล็อกโคลืมเด้อเออไม่นะ
เออว่ะโอเค ก็คิ้วน้ำตาลไม่ใช่เหรอ
โอเคโอ้ยจะทุบจะทุบ อ้าวไม่รู้ว่าคิดว่าสีดำก็ได้เนาะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ต้องเองต้องเอง
โอเคคิ้วสีดำก็ได้นะคะทุกคน
ต้องเป็นกรรมการหมดกรรมกร
มามามา ก็ประมาณนี้แล้วกัน เสร็จแล้วก็ตามด้วยการใส่ เอ่อ ให้มันครบ
ทุกคนครับทุกคนครับ
หน้าให้มันครบนะคะ โอเค
ใครก็ได้นะใครก็ได้นะเขาหน้าเม้นมาเยอะเลยทุกคนเม้นโหดๆมาเลยทุกคนครับใครก็ได้เม้นใครก็ได้เม้นโหดๆมาเลยนะทุกคนนะแบบว่าเอาชีวิตรอดแบบว่าตามหาดัก
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
Ender Dragon อะไรเงี้ยโอ้โห
โอเค
อันนั้นก็เวอร์ไปทุกคนต้องทุกคนเม้น
อาจจะหัวล้านหน่อยนะคะ อันนี้
<laughs> ทุกคนเขาหน้าเนี่ยทุกคนเม้นอะไรที่มันแบบแปลกๆนะทุกคนแค่บอกว่าพี่ปาครับพี่ปาต้องเอ่อใช้ mod กับใช้ mod มันจะมี mod หนึ่ง mod กับหัวเลยนะชีวิตรอดอะไรเงี้ยน่าเล่นนะอะไรเงี้ย
หืม โอ้โหมึนเลยค่ะอ้วกแตกแน่นอนนะ
เออ
<laughs> บอกเลยนะ
เออทุกคนก็แบบว่าทุกคนต้องหาอะไรที่มันแบบว่าแบบน่าสนุกสนุกมาทุกคนนะแบบน่าสนุกสนุกนะครับเราเอาแบบตอนนี้เราพยายามจะเอาแบบว่าอะไรสิ่งที่มันแปลกๆใหม่ๆนะทุกคนที่เอาชีวิตรอดปกติไม่ค่อยได้ทำกันนะแต่ถ้าสร้างหน้าปลาเนี่ยมันก็ไม่เคยเล่นนะทุกคนนะเอออะไรเงี้ย
อืม ชีวิตรอดแบบสร้างหน้าตัวเอง
พี่ปาเร็ว ใช่สร้างหน้าตัวเองหรือหน้าต้องทำเป็นบ้านด้วยนะเดี๋ยวพี่จะมีเฟอร์นิเจอร์ให้แล้วกันทุกคนจะได้เป็นบ้านแบบเฟอร์นิเจอร์ที่มันหาได้ตามธรรมชาตินะพวกแบบเตียงนอนพวกโต๊ะครับพวกตู้แป้งอะไรเงี้ยนะ
ปึ๊บ โอเค รู้สึกว่า เออ มันเอื้อมไม่ถึงอ่ะ
เริ่มเหมือนหน้าตัวเอง
โอเค ได้พยายามอยู่ค่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเหมือนไหมว่า เหมือนก็ต้องเหมือนแหละวะ มันต้องเหมือนแหละ
นี่พี่เอาพี่เอานี่ไปให้เอาไปนี่เอาบล็อกดินบล็อกดินกับพวกข้างหลังอ่ะเอาไว้เอาไว้เอาไว้ต่อบล็อกขึ้นสูง เร็วๆ สร้างให้เสร็จสร้างให้เสร็จ
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเค แล้วก็ทำการอ่าเอ่อเอา
ต่อบล็อกขึ้นสูงนะครับ
รู้สึกว่าใน Inventory นี้เต็มไปด้วยขยะทั้งนั้นเลยนะคะ รู้สึกว่าจัด Inventory ไม่ไม่เก่งเท่าไหร่นะ
<laughs>
โอเค
อ่า
อึ๊บอึ๊บเอ้ย
ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
ตรงนี้ก็น่าจะเป็นหน้าแล้วนะ อ้าว ตกเฉยเลยทุกคนเสียเวลามากทำไงดี อ้าวเฮ้ย
เดี๋ยวครับจะหมดเวลาแล้วนะครับ
อย่าโอเค ก็ให้สร้างแต่หน้าไม่ใช่หรอ
ใช่ไงสร้างหน้าไงโล่โล่แล้วก็มีแล้วก็เป็นบ้านด้วยข้างหลังอะทำเป็นบ้านด้วยบ้านเล็กๆบ้านนั้นก็ได้ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดข้างๆก็ได้ทำเป็นบ้านแบบว่ามีที่อยู่ได้ใช่มันก็เหมือนอยู่นะ <laughs> มีความพยายามในการต่อบล็อกดินมากเลยทุกคน ไหนถึงไหนแล้ว
ก็ประมาณนี้ก็โอเคแหละ
อ่าเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เอาเอาบล็อกดินออกบล็อกดินออกไปเอาบล็อกดินออกมาเร็วเฟอร์นิเจอร์ข้างในในในกล่องอะมันจะมีเฟอร์นิเจอร์เกี่ยวกับบ้านอยู่ไปทำบ้านเร็วข้างในอะไว้ข้างหลังอะทำบ้านข้างหลังด้วย
โอเคได้ได้ได้ถ้างั้นเราทำการเอาบล็อกสีขาวเนี่ยใช้เป็นประโยชน์นะคะ ก็เอ่อตีกรอบไว้สักเล็กๆหนึ่งเล็กๆก็พอนะ ไม่ต้องอะไรเยอะมากนะคะทุกคน
ส่งกันละฮ่าฮ่าได้ทุกคนครับบ้านพี่ปาทุกคนครับเออถือว่าถือว่าถือว่าเอาจริงนะเมนที่สองก็ไปถือว่าพี่ปาเขาผ่านอยู่นะทุกคนนะเมนที่สองละ
ประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ใช่แล้วนะเอ้ยรู้สึกว่าตัวเองลนๆยังไงก็ไม่รู้นะ อาจจะพูดไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ก็ขออภัยจริงๆนะคะ เพราะเวลาสร้างเนี่ยจะไม่ค่อยพูดเลยนะคะ ก็สังเกตได้ในแข่งสร้างพี่แซมอะไม่ไม่ค่อยพูดเลยแหละ เวลาสร้างนะคะ ก็จะอาจแบบว่าพูดแบบพูดน้อยมากเลยนะ โอเค น่าจะได้แล้ว
อ่ะเสร็จแล้ว
เอ้ยพี่แซมอันนี้ใครสร้างตรงนี้เนี่ย
แล้วก็ต่อ
มันไม่เท่ากัน
ไอ้โจโจ ไอ้จ้ามันสร้างไอ้จ้าไอ้จ้า
โอเค ประมาณนี้
อ่าแล้วก็ต่ออ่าเสร็จแล้ว
แล้วก็เราทำการประตูสร้างประตูเข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็ใส่เป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะ โอเค น่าจะประมาณนี้ได้ ปึ๊บ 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 อ่า แล้วก็นี้ แล้วก็เป็นอย่างนี้ อ่า เสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า เป็น เป็นกล่องแล้วกันนะคะ ธรรมดานะ แล้วก็ตรงเนี้ยไว้ใส่เป็นที่นอนที่นอนไม่มีอ่ะพี่แซม
ที่นอนก็ไม่ต้องเอาไม่เป็นไรก็ได้เนี่ยได้ละ
โอเค ก็ประมาณนี้แหละนะคะ ก็สำหรับ เอ่อ บ้าน
เมนที่สอง
ที่เป็นหน้าตัวเองนะ เออ สร้างบ้านหน้าตัวเองนะ
ใช่วันนี้ก็โอเคนะ
เออ
ในบ้านเราบ้านเราซูมหน้าตัวเองดูหน่อยซูมหน้าตัวเองคนดูดูนี่หน้าตัวเองเนี่ยหน้าตัวเอง
อ่ะ เหมือนไหมทุกคน มันก็คล้ายคลึงแหละ <laughs>
ได้อยู่ ในการแบบใช้แบบสิ่งของที่สามารถหาได้ตามธรรมชาติแบบง่ายๆทุกคนเสร็จแล้ว
ใช่แล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นั่นเองนะคะ ถ้างั้นเราก็ไปดูเมนที่สามกันดีกว่าค่ะ
ไปดูเมนที่สามกัน
ไปกันโอเค
ไปกัน
เรียบร้อย พี่แซม คอมเมนต์ที่สามอะไรคะ
มาป่ะ เมนนี่ง่ายมากเลยนะเอาชีวิตรอดโดยไม่กินอาหารและผลไม้ครับผมห้ามกินอะไรเลยว่างั้นเถอะ
ฮะ
โอเคไหมห้ามกินทุกอย่างเลยพี่มีเวลาน้องพี่ภารกิจจะจบจนกว่าเราจะหาเหล็กสามารถเผาเหล็กได้หนึ่งก้อนนี่คือผ่านแค่นั้นแหละจบเลย
โอเคได้ อย่างแรกเลยนะเราก็จะดูของข้างในบ้าน
เร็ว ตัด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 ไม้ไม่กี่ต้นไอ้มีของในกล่องนี่หว่าฮ่าฮ่านี่เหลี่ยมมีของในกล่องอยู่แล้วนะฮะเฮ้เฮ้
เอาพี่แซม มันมีนิดเดียวเองฮัลโหล
ในบ้านเร็วเผาเหล็กหนึ่งก้อนได้เท่ากับผ่านเลยครับโดยไม่ต้องกินอะไรเลยนะห้ามกินของอย่างอื่นเด็ดขาดเลยนะแล้วก็ห้ามตายด้วย
ได้ ได้ค่ะ
เร็ว เผาเหล็กแค่ก้อนเดียวไม่ได้ยากนะ
อืมแป๊บนึงน้องขอ craft เป็นอาวุธก่อน โอเคเรียบร้อยแล้วถ้างั้นเราเตรียมพร้อมนะคะ เราไปลงเหมืองก่อนเลยดีกว่า เอ้ยจะวิ่งไม่ได้นะวิ่งเยอะไม่ได้นะคะ อาหารในเวอร์ชั่นใหม่เนี่ย มันจะลดเยอะมากเลยนะคะทุกคนปึ๊บ
ใช่พอเหล็กแค่หนึ่งก้อนปลาเร็วพี่ใบให้นะแถวบ้านปลาน่ะมีมีถ้ำมีเหมืองอ่าปลาไปถ้ำเดิมแน่เลยใช่ไหมปลากำลังไปถ้ำเดิมทุกคนครับถ้ำไหนบ้านขวามือหรือเปล่าเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วตัวปลาหาเหล็กแค่พอเหล็กแค่ได้หนึ่งก้อนแล้วเอาชนะเลยนะครับถ้ำนี้
ใช่แล้ว เฮ้ยเจอ
เฮ้ยเฮ้ยเจอเฉยโอ้ยเป็นไปได้ยังไงเนี่ยทุกคน
โอเคอ่ะแถมแถมแถม
ข้างในเอาข้างในข้างในถ้ำคนเล็กเลยนะ
แถม
เร็วเร็วกี่ก้อนก็ได้เร็วรีบมาเผาเลยนี่ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีเหล็กเนี่ยเนี่ย
พี่แซมอ่ะ เออ
เร็วครับรีบเผาเหล็กให้เราเลยรีบกลับบ้านเร็วครับก่อนที่จะตายปลาตอนนี้รถรถเออหารถกี่หลอดแล้ว
ไม่ได้ลดเลย น้องไม่ได้วิ่งไง <laughs> ทำไมอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย เฮ้ยป่าเดี๋ยวพี่ป่าเขาฟุ้งมากเลยทุกคนทำไมมันง่ายจังเลยอยู่ก็มีถ้ำแล้วก็มีนี่เรียบร้อยเลยทุกคนถ้ำตอนถ้านี่
ก็ก็ไม่เอาก็ไม่กินอาหารไง
อันนี้คือถ้ำต้นคลิปนะป่าถ้ำเม้นแรกอะไรถ้ำเนี่ย
ใช่แล้วนะ ก็คือจำได้ว่ามันอยู่ตรงนี้นะถ้ำนะ
โคตรเกรียน
โอเคถ้างั้นเราวิ่งไปเลยดีกว่านะคะเพื่อให้
เกรียน ป่าบ้านตัวเองก็มีไม่ไปไหนนะบ้านตัวเองก็มีไม่ใช่เหรอ
หืม
บ้านตัวเองก็มีไม่ใช่เหรอ
อะไร
บ้านที่สร้างไว้เนี่ย
เออไม่เป็นไรนะ บ้านนี้ดีกว่านะคะ รู้สึกอยู่บ้านนี้แล้วอุ่นใจกว่านะ
ใช่
อยู่กับของเพื่อนแล้วเนาะพี่อ่า
ไอ้บ้านนู้นมีอยู่อยู่ไว้ทำไม เอาละครับตอนนี้พระพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับตอนนี้ครับ
โอเค โอเค ได้เผาเหล็กก่อนนะคะ เรามาลุ้นกันว่าไม้มันจะพอไหมเนี่ย
creeper มา creeper มา เร็วเร็วเหล็กก้อนเดียวก็เหล็กก้อนเดียวก็ผ่านแล้วเร็วเร็วเหล็กก้อนเดียวเอง
โอเค อ๋อ เออ ใช่นะคะ เราใช่ อ้าว มีคนมาแย่งนอนเฉยเลยนะ โอเคได้แล้วผ่านแล้ว
ผ่านแล้วโอ้โห
ซึ่งอาหารได้ลดสักหลอดเลย
เออเพราะว่าเนี่ยอันนี้เราปรับ normal นะเราไม่ได้ปรับ peaceful ทุกคนนะไม่ได้ปรับเอ่อแบบง่ายนะแบบแบบ
ใช่
normal ธรรมดานะ
ปรับ normal นะคะทุกคน
โอเคไปดูเมนที่สี่ดีกว่าไป
ไปกัน
ไปกัน
มาค่ะเมนที่สี่
เมนที่สี่
โอเค
เขาบอกว่าให้เอาชีวิตรอดบนแพครับผมแต่ว่าการชีวิตรอดของพี่ก็คือเอาชีวิตรอดบนแพไงแต่ถ้าเป็นซีรีส์ถ้าเป็นซีรีส์จะทำคลิปมันจะยาวเกินไปเอาเป็นว่าปลาสร้างแพหนึ่งแพแล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างครบกล่อง craft furnace
อืม ได้
ก็กล่องแค่นั้นแหละครับให้ให้ดูเหมือนเป็นบ้านบนแพแค่นั้นครับง่ายๆเลยให้ปลาสร้างบ้านบนแพให้เรียบร้อยเท่ากับภารกิจนี้ผ่านนะครับ
อือฮึ ได้ โอเคถือว่าง่ายมาก
ทำเลยครับผมนะทำเป็นแพเลย
เดี๋ยวไป
ผมให้ผมให้กรรไกรให้ปลาเป็นหนึ่งอันนะทุกคนนะไว้กดตาคนแก่ทุกคนนะแค่นั้นแหละ
อือฮึ โอเค
อันแรก
ทำการเราก็จะต้องสร้างแพนะคะ ก็คืออารมณ์แบบว่าเราต้องเอาชีวิตรอดบนแพนั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็มีทั้งหมดมีมีมี
ใช่
furnace นะคะ furnace ก็คือเตาเผานะคะ มีกล่อง craft แล้วก็มีกล่องแบบว่าไว้ใส่นะคะ ก็คือ chest นั่นเองนะ อืม โอเคเรียนรู้ภาษา
เช โด
อังกฤษนั่นเองนะ ไม่ใช่นะมันคนละ
เช
chest
ดเอาละ
โอเค โอเค พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราขออนุญาตทำเป็น เอ่อ ที่ขุดไหม ที่ขุด เออไม่เอา เดี๋ยวเราขุดลงไปข้างล่างไปเอาอันนี้ก็ได้นะคะ ไปเอาเป็นหินแล้วกันนะคะ เพื่อที่จะ
เช
ไปทำเป็น
ด
furnace นั่นเองนะอืม
เช ด
เอ้ยไม่เป็นไร <laughs> โอเค
อ๋อเชดไง
เราขุดลงไปข้างล่างเลยนะคะ เพื่อที่จะหาเจ้า furnace เอ้ย หาเจ้าหินนั่นเองนะ โอเค เราลงมาเราเจอหินแล้วนะคะ เราก็ทำการขุดเลย โห ข้างหน้า ข้างล่างนี้เป็นโพรงเลยนะคะ ถ้าเราขุดนิดเดียวนะ มันอาจจะหล่นมาทับใส่เราตายได้เลยนะคะทุกคน โอเค มา น่าจะได้หิน ได้มาพอดีเลยนะคะ ได้เยอะอยู่นะ โอเค ถ้างั้นเราทำเป็น furnace สักสองอันละกัน
แพ้เลย
แถมแถม อ่ะ ประมาณนี้ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยมีโอกาสขุดหินได้เยอะเลยนะคะ ก็เลยเอามาเผื่อๆไว้นะคะ ก็น่าจะดีเหมือนกันนะ โอเค มาพอเราได้แล้วนะคะ เราก็จะไปข้างบนเลยนั่นเองนะ อืม
ครับท่านผู้ชมครับ
ปึ๊บ ไป เราเริ่มทำการ อ่า สร้าง เอ่อ เจ้าไอ้นี่เลยดีกว่านะคะ เป็นกล่องคราฟก่อนเลยนะคะ ลืมเลยนะ
ครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็เป็นที่ขุด ที่ขุด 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 ปึ๊บ อ่า พอเราได้ที่ขุดแล้วนะคะ เราก็ เออ ที่ขุดนี้ดีกว่านะคะ ที่ขุดเหล็กไปเลยนะ จบง่ายดี ไป
ครับท่านผู้ชมครับ
มา ได้แล้ว แล้วก็ทำการขุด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 
ได้ละถึงไหนละ ไหนแพร
อย่าพึ่งยัง เอา เอาไอ้นี่ก่อนต้นไม้ก่อนนะพี่แซม ยังไม่ได้ถึงไหนเลย
ครับท่านผู้ชมครับ
นี่ รีบจังเลย คนสั่งเนี่ย คนอ่านเนี่ย นี่ไง
ถึงไหนแล้วครับ
ไอพี่แซม หน้าอยู่เฉยๆทำไมเนี่ย
อ้าวก็ดูน้องไง มองดูน้องไง
เดี๋ยวนึง
ไปแล้วไปแล้วครับพี่ปาครับ
โอเคน่าจะพอดีละ โอ้โห มันมีอยู่แค่สอง มันมีแค่สี่เองอะ เอ้ย สิบสี่เองอะ โอเค แล้วเราก็ทำการ เอ่อ เอาไม้มาแปรรูปสักหน่อยนะคะ เพื่อที่จะได้ประหยัดนั่นเองนะ โอเค เอ่อแล้วก็ทำเป็นสแลบด้วยนะคะ
ครับท่านผู้ชมครับ
สแลบมันจะประหยัดได้คูณสองเลยนะคะทุกคน ปึ๊บประมาณนี้
ไหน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 เรือแพไม่มีเลย
แป๊บกำลังทำอยู่ โอเค น่าจะประมาณนี้
นี่เอ้ยถ้าพี่ป่าชุดทำมาคลิปทำคลิปไปชีวิตรอดบนนี้ก็เท่นะผมเลยนะถ้าพี่ถ้าพี่รอดที่เนี่ย
ปึ๊บ ปึ๊บ
โคตรจับ
ปึ๊บ ปึ๊บ คิดถึงกันไหมเวลาเห็นทะเลแบบนี้แล้วนะคะ
นายเซ โอ้ทะเลแสนงาม
<laughs> โอเค
ฟ้าสีครามสดใส sapling drop เลยเลยป่ะ
หืม
sapling drop แล้วเดี๋ยวพี่ปลูกให้
อ่า พอได้แบบนี้แล้วนะคะ
มองเห็นเรือใบ
แล้วก็ทำการเอาไม้เนี่ยมาประดับตรงนี้เลยนะคะ
ลอยอยู่ใน ทะเล โอ้ทะเลแสนงามบบบบบบฟ้าสีครามสดใส
โอเค แล้วก็ทำการเอาตรงนี้มานะคะเพื่อที่จะ
มองเห็นไอ้แก่
ฮะ
เจ้าแก่
อ๋อ
ไม่เจอกันนานเลยเจ้าแก่คิดถึงกันไหมในเอาชีวิตเราร่วมหมด
แล้วก็ อ่าเอาเอานี่มาใส่ตรง เอาตัดไม้ตรงนี้มานะคะ เพื่อที่จะได้ดูว่าตรงนี้เป็นแพนะอะไรอย่างนี้นะทุกคน
โอ้ทะเลแสนงาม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 โอ้ฟ้าสีครามสดใส
โอเคแล้วก็ทำการ สร้างนะคะ เป็นกล่องนั่นเองนะ โห รู้สึกว่า
นะครับบ้านแพในบ้านแพ
ปลูกแซปปิ้งก่อนแล้วกันนะคะทุกคน
ปลูกอยู่พี่ปลูกให้แล้วมาหมดเหรอ
อ่ะ ไม้หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวรอต้นไม้โตนั่นเองนะ
มาหมดแล้ว โอเคนะครับวิธีต้นไม้โตก็ได้
โอเค ปึ๊บ ฮะ
คัดวิธีตอนต้นไม้โตก็ได้ไป
โอเคครับ ถ้างั้นรอจนต้นไม้โตเลยนั่นเองนะคะ
ไปกัน
ไปกัน โอเค วางนี้ แล้วก็มีพวกอะไรอีกอะเออต้นไม้ยังไม่พอเลยนะคะทุกคน
ตัดต้นไม้ด้วยตัดต้นไม้ด้วย
โอเค เดี๋ยวเราสร้างเป็น furnace ก่อนแถมเลยนะคะ
ต้นไม้ตัวแล้วสามต้นแล้ว
สามอันเลยนะ ปึ๊บ ประมาณนี้
สามอันเลยเหรอ
ใช่ แล้วก็
ให้เยอะจังตัดต้นไม้เหลือปลาสามมือแล้วเนี่ยเร็วๆ
แป๊บนึงใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ คอม
อ่ะพี่ทำอันนี้ให้เอาไว้ทำ
คอมเมนต์ที่สี่อยู่เลยอ่ะ รู้สึกว่าน่าจะห้าคอมเมนต์น่าจะคุ้มค่าที่สุดแล้วนะคะ
นี่
<laughs> สำหรับคลิปนี้นะเออโอเค
ใช่เขาเป็นสุดท้ายเร็ว
น่าจะโอเคแล้วล่ะ พอดีแหละ อ่ะ เอาตัดไม้ไปเผื่อด้วย ไหนวะ
ร่องอยู่ในทะเล แต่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 แล้ว
โอเค ตัดขนแกะด้วยนะคะ
เน้นง
ไป เรียบร้อย
ู
ขึ้นแพเราเลย แล้วก็ทำเป็นธงนั่นเองนะ
เร็วทำได้ธงยัง เชิบเชิบ เชิบแล้วก็เชิบเร็ว แล้วก็เชิบเชิบเร็วแล้วก็เชิบเชิบเชิบ
ฮะ เออ
อ่าธง
มันเหมือนก้อนอะไรสักอย่างเลยอะ
<laughs> กดมีอีก
โอเค
มันก็มีใช่ป่ะ
ประมาณนี้นะคะ
นี่เสร็จแล้วเสร็จยัง
แล้วก็มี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 อันนี้อีกพี่แซมกล่องใช่
กองกองกอง
โอเค เราสร้างเป็นกล่องก่อนนะคะทุกคน ปึ๊บ ประมาณนี้ อ่ะ เสร็จแล้วก็แถมนะคะทุกคนเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้อยู่รอดบนแพนั่นเองนะ ก็คือที่นอนนั่นเองนะคะทุกคน อ่า ตั้งไว้ตรง ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็เป็นกล่องแบบนี้นะ
เรียบร้อย
โอเคเรียบร้อยค่ะ
เสร็จแล้ว
เราก็เอาชีวิตรอดบนแพ
นี่เอาชุดรอบบ้านแพรเสร็จแล้ว
นะ ใช่แล้ว
คนเท่เลยนะ
ก็ประมาณนี้แหละนะ
ไปไปดูเมนสุดท้ายกันเดี๋ยวไปครับทุกคนไปกัน
ไปกันอะไรต่อพี่แซม คอมเมนต์ที่ห้า
เมนสุดท้ายนะครับผมหาแอปเปิลทั้งหมดสามลูกครับผม
ฮะ
ไวมากเลย
โอเค ถ้างั้นรีบหาเลยดีกว่านะคะ
มาเลยรีบหาเลยครับให้เวลาสามนาทีในการหาหนึ่งสอง
เผื่อแบบคลิปมันนานนะ เอ้ย เดี๋ยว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 อย่านับให้มันกดดันเวลาหรือกดดันคนทำสิ
สาม สี่
โอเค
นี่แล้วก็บอกจะให้บอกพี่ปาเนี่ยอยู่ biome swamp จะดีอย่างหนึ่งทุกคนครับแอปเปิลมันจะ drop ง่ายมากแอปเปิล swamp อ่ะ
จริงเหรอ เฮ้ย มีแม่มดด้วยทุกคนเห็นไหม
ใช่ ไหนบ้านไม่ใช่เหรอ
ยังไง มีแม่มดด้วย
ไหน
มันอยู่ข้างในบ้าน
ไม่มี
มี
นั่นเพื่อนรักพี่เอง
เพื่อนรักอะไร
มันชื่อวิชมันชื่อวิชบ้านวิชเนี่ยบ้านวิช
อ่าฮะ โอเคนะคะ รอ แอปเปิล drop นั่นเองนะ มาแล้วค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงเมื่อกี้หน้าจอค้างเลยนะ
drop มัน drop แล้ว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 ไม่บอกต้นไหนไม่บอกสักต้นบา drop แล้ว drop แล้ว
ไม่ไม่ขูดเผื่อแป๊บนึง เอ้ย ค้างทุกคน รู้สึกค้าง
drop ทั้งหมดสี่สี่ต้นสี่ต้น
โอเคมาละ ฮะ
drop สี่ลูก drop สี่ลูก
drop สี่ลูกเลยเหรอ
โมโมโมอันนี้
โอเคนะคะรอไปนะ
ต่อไปเร็วบาเร็วเหลือเวลาอีกสองทีครับทุกคน
โอ้ย แป๊บนึงนะ พี่แซมอ่ะ
หาสามลูกเองบาสามลูกเองหาสามลูกเอง
เอ้ย อึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
หาเบอร์สามลูกภายในสามนาทีลูกละนาทีไง
โอ้คิดว่า
โอ้ทะเลแสนงาม
โอเคเราได้แล้วนะคะ หนึ่งลูกนะ โอเค ไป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 
ฟ้าสีขามสดใส
โอ้ย ไม่ drop เลยเหรอ
drop แล้วตรงนี้ drop ไปต้น drop ลูกหนึ่ง
เฮ้ย ลูกหนึ่ง โอเค
เฮ้ยบนนี้ drop ไปลูกหนึ่งเหลือเวลาอีกหนึ่งทีเท่านั้นนะครับทุกคน
ไหนอะบนนี้ อ๋อ นี่ไงเห็นแล้วค่ะ สีแดงๆ
เฮ้ยตรงนี้มีมีอะไรไอ้ต้นหนึ่งมีแดงๆไอ้ต้นหนึ่งต้นหนึ่งไอ้ต้นซ้ายมือมีแดงๆน่ะเฮ้ย drop ง่ายจังวะ
โอเค น่าจะโอเคแล้วแหละทุกคน
เฮ้ยพากระหล่ำปลามีสองลูก <laughs> drop ไปเนี่ยเนี่ย
โอ้ ย อะไรเนี่ย
ครบยังครบสามลูกยัง
ครบแล้วคร
เยั
บ เย้
ภารกิจถือว่าผ่านนะครับโอเคปิดคลิปได้เลยนะ
เป็นไง เป็นไงกันบ้างคะ ชอบไหมคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่อง RAF4EL แล้วก็พี่แซมไซโคนกันด้วยนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับ
รู้กันค่ะว่าคลิปอะไร ไปกัน อย่าลืมไปคอมเมนต์ในชุมชนด้วยนะคะ
ไปกัน
ไปกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย